ดันดันไหมดันไหมช่วยกันดันไหม ไปกันนะ เลยเลย คุณต้องใส่เลย ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมันงานงานมันสำคัญกว่านะ
ไม่เอานะไม่เอาว่าพี่พล
แหมมันเตือนแล้วก็ไม่ฉับ หัวทุกคนได้ยกเว้นหัวอาร์ต พ่อเดินหน้าขึ้นไปเลยครับ
Viewfinder ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยครับใน อี พี นี้เราต่อเนื่องเราไปที่หุบกระหังมาครับเราก็ผิดแผนตั้งแต่ ผมเนี่ยลืมเติมน้ำมันนะฮะน้ำมันหมดอยู่กลางป่านะครับเสียเวลาไปเกือบครึ่งวัน แล้วตอนที่เรากำลังจะออกจากแคมป์มาเนี่ยเผอิญว่ารถของรุ่นพี่พี่พลที่เป็นรถตู้เนี่ยเขาติดลมก็เลยเอาแตงไทยไปกระชากขึ้นมาทำให้ไอ้จุดลากหัวบนของแตงไทยเนี่ยมันงอนะครับตอนนี้รถเทรลเลอร์ของแตงไทยก็เลยให้รถฟอร์ดเอเวอเรสต์ที่เป็นรถ service ของเราเนี่ยลากไปเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการเดินทางไปที่หุบแมวเซาเป็นจุดกางเต็นท์ริมน้ำคล้ายๆหุบกระหังนะครับเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของแม่น้ำภาชีที่ไหลลงไปยัง จังหวัดราชบุรีแต่ว่าตอนนี้เราต้องเดินทางอีกประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลในเส้นทางป่านะครับเพราะว่าเราใช้เส้นทางที่เลาะชายแดนไปนะครับเลาะอยู่ในภูเขาอย่างเดียวนะครับก็น่าใช้เวลานานพอสมควรอาจจะไปถึงค่ำเลยถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะไปจ้า
เจออุปสรรคกันมาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ชาวแก๊งของเราก็ต้องขับขี่กันต่ออีก สองร้อยสิบเก้า กิโลเมตรครับ ในเวลาที่เหลือเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ระหว่างทางจะเจอเหตุไม่คาดคิดกันอีกหรือเปล่า ไปเอาใจช่วยกันครับ
ครับก็ตอนนี้คุณภูริกำลังโดนตำรวจค้นตัวอยู่นะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรแต่ผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นเพราะว่านิสัยเขาออกโจรๆหน่อยนะฮะ
เลยครับพี่ มีนางกวักครับพี่
present ได้ present ได้ โอเค
ขอบคุณครับ ใช่ครับพี่นอนเซนเสียงดัง
อ๋อเสียงดัง
คนเพราะเหตุผลอะไรครับว่า
ครับโชคดีครับโชคดีปลอดภัยครับ ที่ ต้องขึ้นในนี้เปล่า
ขึ้นอะไรครับ
อ๋อไปถ่ายเก็บไว้เฉย
คือผมต้องถ่ายไว้ครับเป็นหลักฐานนิดนึงครับ เพราะว่า คุณตรวจยังไงเนี่ย
ครับก็โจรก็หลุดพ้นไปนะครับไม่โดนตำรวจจับนะครับ แต่ว่าผมว่าก็ยังเป็นโจรอยู่ดีนะครับ
เป็นไงบ้าง หน้าตาเหมือนคนเล่นยาไงต้องโดนตรวจธรรมดา
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีแล้วครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วฮะไกลมากเลยอ่ะเหลือให้หกสิบกิโลเมื่อกี้ก็ระหว่างทางประมาณแถวหนองยับปล้องเนี่ย ก็มีด่านตำรวจครับเขาก็เรียกสกัดรถเราแล้วก็ตรวจค้นไม่รู้ค้นอะไรค้นกระเป๋าค้นนู่นค้นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราก็ให้ตำรวจเขาค้นไปเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่จริงๆแล้วการค้นอย่างนี้ผมว่าตำรวจเขาก็ต้องมีเหตุผลมาบอกเราหน่อยหนึ่งว่าค้นทำไมอันนี้มันแบบหาเรื่องอ่ะอยากจะค้นก็ค้นอ่ะค้นดูนู่นนี่นั่นโน่นแต่มันต้องมีเหตุอ่ะเช่นแบบเฮ้ยผมได้ยินมาว่าจะมีการขนยาตรงนี้ครับผมขออนุญาตตรวจรถคุณแล้วกัน คุณเป็นผู้ต้องสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เอะอะก็ขอดูหน่อยเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นอยากรู้นะครับเป็นความรู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ค้นไหม ถ้าเขาไม่มีหมายค้นเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าแต่ผมแค่อยากรู้เหตุผลว่า มาเรียกผมทำไมหน้าผมเหมือนคนขนยาเหรอ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวเข้าทางที่เป็นทางลูกรังครับตอนนี้เราอยู่เส้นทางที่มุ่งหน้าไปแก่งส้มแมวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเลี้ยวตัดป่าเข้าไปเลยมันจะเร็วกว่า ทางมันมากครับทางมันมาก ทางไทยซิ่งมากครับตอนนี้ เพราะว่าอยากไปถึงให้เร็ว โอ้สวย ทางสวยเลยอะ มาฤดูกาลนี้ก็ก็สวยไปอีกแบบนึงอะแห้งๆแต่ว่ายังเขียวอยู่นิดๆไม่ถึงกับแห้งไปหมดเลย
ขับรถกันมาเกือบ ห้า ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดตั้งแคมป์หุบแมวเซาแล้วล่ะครับ ซึ่งเส้นทางลัดที่เราขับเข้ามาที่แคมป์นะครับ เป็นถนนลูกรังฝุ่นตลบมากๆครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งพิกัดที่มีจุดตั้งแคมป์เยอะมากของเมืองราชบุรีเลยครับ
ผมบอกว่าผมมาถ่ายรายการ
เออ
บอกว่ามาถ่ายรายการเนี่ยไวเลสยังอยู่เลยเนี่ยให้เขาดูเนี่ย
ไม่แต่ เวเวลา เวลาเวลาที่มันมันเปิดกระเป๋าเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์เปิดนะลูก
ไม่ไม่เขาบอกว่าดูนะครับผมขออนุญาตเปิดนะครับ
ลูกต้องบอกว่าผมเปิดให้ดูเอง
คุณต้องบอกเหตุผลก่อนว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางขนยาครับคุณเป็นผู้ต้องสงสัยผมสงสัยขอค้น
ถูก อ่า แต่
โชว์บัตรตำรวจหรืออะไรก็ได้อันนี้ไม่โชว์
ถูก เออ
อ่ะลงมาค้นเลยเอาคนมาลุมๆสพ
เออ อ่า
อ่าผมฝากเรียนผู้บังคับบัญชาตรวจสอบพฤติกรรมการทำงานของตำรวจด้วยนะ
แล้ว
ด่านนี้มีกี่คนสี่คน
ครับ
สี่คน
สี่คน
ตั้งด่านสี่คน
ไม่มีไฟ
ตั้งด่านสี่คนไม่มีไฟไม่มีอะไรทั้งนั้นเหมือนจะดักจับอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
ตำรวจสัญญาบัตรมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ตะกี้พ่อก็บอกแล้วนะพ่อมากับกับพี่โรจน์นะ
เออ
มันก็ถามว่าโรจน์ไหน
โลดไหนไม่รู้จักอีก
เอาเขาไม่รู้จักพี่โรจน์หรอ
เออ
ผมว่าอุตส่าห์บอกแล้วผมมาพี่โรจน์นะ แม่
เขาก็ถามผมว่าผมมาใครบอกผมมากับภูริบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณจอดเตรียมคน
แม่ถามว่าโรจน์ไหน
ผมเลยบอกอ๋อบอกผมไม่ได้มาหรอก
มาถึงแคมป์ก็เกือบค่ำแล้ว รีบกางเต็นท์แล้วตั้งโต๊ะทำอาหารกันดีกว่านะครับ
ถึงหุบแมวเซาค่ำไปหน่อยฮะก็เลยยังไม่ได้เล่นน้ำยังไม่ได้ทำ activity ที่อยู่ริมน้ำนะครับแต่ว่าเวลามาแคมป์เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือการทำอาหารกินนะครับวันนี้ผมได้เอาอาหารเตรียมอาหารมาจากกรุงเทพจากร้านต้มแซ่บอีซี่เพราะว่ามันง่ายมากเลยกินต้มแซ่บแล้วเอาแบบที่เขาหมักมีน้ำซุปที่แบบหมักมาแล้วเข้มข้นนะครับเราก็แค่เอาเอ็นแก้วนะครับแล้วก็เนื้อน่องลายของเขาเนี่ยเทใส่ลงไปแบบนี้เลยครับเทใส่ลงไปเลยนะฮะเทใส่ลงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอให้เดือดนะครับนี่ใส่ลงไปเลยจริงๆแล้วเขาผ่านกรรมวิธีทำสุกมาให้เราแล้วนะครับเราเพียงแค่เอามาต้มให้เดือดอีกหนึ่งครั้งด้วยน้ำซุปของเขานี่แหละเพราะเขามีน้ำจิ้มมาให้เราด้วยนะครับมีทั้งน้ำจิ้มแบบที่ไม่ได้ใส่ดีแล้วก็ใส่ดีนะครับอ่านอกจากนั้นนะครับ เมนูของเขาเนี่ย ยังมี ที่พี่เก่งกำลังทำอยู่ด้วย
บรรยากาศยามค่ำคืนที่แคมป์หุบแมวเซาดีมากๆครับ เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำพาชีทำให้ได้ยินเสียงน้ำไหลเพลินๆ อากาศก็เย็นสบาย บรรยากาศยามค่ำคืนชิลๆแบบนี้แหละครับ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการมาแคมป์ครับ
Good morning ครับคุณภูริ
Morning ครับพ่อ บรรยากาศเป็นไงฮะ หุบแมวเซา
เฮ้ยผมพ่อว่ามันโอเคเลยนะ
ผมว่าอันนี้คือลำน้ำพาชีพ่อ
ครับ
ไหลมาจากปุรกรรม มันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆถึงหน้าซีนารีนั่นแหละ
อ๋อ
มันลำธารเดียวกันแต่เราอยู่ต้นน้ำหน่อย ตรงหุบแมวเซาเนี่ย
ครับ
มันก็มาตอนแรกเหมือนจะร้อนนะพ่อ
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเราก็เร่งรีบมาแล้วมันถึงค่ำแล้วมันดูอบอ้าว แต่พอตอนกลางคืนเนี่ย นอนกลางเต็นท์ไปนะครับ แคมป์ไปมันก็บรรยากาศมันก็เย็นสบาย
ไม่ได้เปิดพัดลมเลยครับเมื่อคืน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราสามารถมาแคมปิ้งริมน้ำได้ส่วนพึ่งมีแคมป์ริมน้ำเยอะมากครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือหุบแมวเซา
จะดูน่ากลัวหน่อยนะงงๆหน่อย
ผมได้คำตอบมาแล้วครับพ่อคือที่อื่นเนี่ยที่สวนพึ่งเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อว่าแคมป์ริมน้ำแคมป์นู่นแคมป์นี่แคมป์นั่นอะไรเงี้ย
อะไรครับ อ่าฮะ
เขาก็เลยคิดว่าอยากตั้งชื่อให้มันดูแบบ แปลกๆนิดนึง ก็เลยใช้ชื่อว่าหุบแมวเซา เอาละครับ ตามธรรมเนียมครับ ก่อนที่จะจบทริปครับพี่เต้น
ครับ
เราแคมป์กันสบายๆแล้ว เราต้องไปลุยกันหน่อย ออฟโรดกันหน่อย
ยังไม่กลับบ้านเหรอ
ฮะอยากอยากกลับแล้วเหรอ
ยังยัง นี่มาสองวันกูนึกว่ามาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย กิจกรรมกับความลำบากเยอะเหลือเกิน วันก็หมดพาไปอยู่ในป่าน้ำมันก็ไม่มี
อะ เอาอีกหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรม พาพี่โรดขึ้นไปพิชิตยอดเขาเนินสวรรค์เน่ไปดูที่พี่โรดเขายังไม่เคยขับทางที่เป็นออฟโรดแบบนี้ใช่ไหมพี่โรดพร้อมไหมครับ
อ๋อ
พร้อมแล้วนะฮะ เราไม่มีการแกล้งโอนออกอะไรกันแล้วนะครับ ตอนนี้แต่พี่โรดต้องเอารถคันนี้ขึ้นไปพิชิตยอดเขาให้ได้นะครับ
มา
ไปถึงเนินสวรรค์ไปนะขึ้นสวรรค์ก่อนกลับแล้วกันครับ เนินสวรรค์นี้ก็คือเป็นจุดชมวิวที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาเลย สิบเก้า กิโลจากจุดนี้ไปลุ้นกันครับไป
โอเค
เช้าวันนี้คุณภูริจะพาชาวแก๊งขับรถลุยขึ้นเขาสวรรค์พิกัดชมวิวของสายเอนดูโรนะครับที่อยู่ห่างจากหุบแมวซาวไปประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
เอ้นุ่นนุ่นรถนุ่นมายังครับ ออกจากซอยแล้วเลี้ยวขวานะ
ก่อนขึ้นเขาก็ต้องเติมน้ำมันให้แตงไทยกันก่อนนะครับเพื่อความอุ่นใจของทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปเจอเซอร์ไพรส์น้ำมันหมดในป่าเหมือนที่หุบกาหังอีกแล้วก็ไม่สนุกแน่นอนนะครับ
พี่ดีเซลแน่นอนใช่ไหมพี่
แน่นอนค่ะค่ะอยู่ประจำเติมรถยนต์ถ้าไม่ใช่เบนซินนะถ้าไม่ใช่เบนซินนะ
มองเห็นไหมพี่เอาไฟไหมครับ
ผมชอบจังเลยครับมุกเมื่อกี้
ดีสรุปดีเซลใช่ไหมครับ ดีดีเซลแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไม่ใช่เบนซินนะ
โซล่ารู้จักหรือเปล่า เขาสวรรค์ที่เราจะไปเนี่ยนะครับจุดชมวิวเขาสวรรค์เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกครับมาทางบ้านโป่งแห้งครับแล้วก็จะเลยขึ้นไปทางด้านบนเป็นทางออฟโรดซึ่งเราก็จะได้ชมวิวไปด้วย เป็นหน่วยของทหารพรานนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเข้าเส้นเส้นทางแบบออฟโรดตรงนี้ไปแล้วครับแล้วก็น่าจะต้องมีการไต่เขาขึ้นไป เดี๋ยวเปลี่ยน โหมดซะหน่อยดีกว่าพี่โรจน์อาจจะต้องเปลี่ยนโหมดแล้วครับพี่โรจน์ใส่ใส่ N ก่อนครับวันนี้ไปลงไปที่เกียร์ N ครับใช่ แล้วพี่โรจน์ก็หมุนไปที่กดกดลงแล้วก็หมุนไปที่ four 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 low นะครับ
แต่ไม่ต้องล็อกอะพี่โก้ไม่ต้องถึงล็อกก็ได้
ใช่ใช่ฮะถึง low ก็พอยังไม่ต้องล็อกครับแต่ถ้ามันเริ่มติดเริ่มอะไรเดี๋ยวเราอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มนั้นฮะมันไม่มี diff lock เราพี่โรจน์ใส่ N N ไว้ก่อนครับเบรกไว้ก่อนครับเบรกไว้ก่อนโอเค ตอนนี้มันเข้ายังครับพี่โรจน์มันขึ้นที่หน้าจอว่า สี่ L ยังครับ โอเค ได้ครับพี่โรจน์ลองไปดูครับมันจะหน่วงหน่วงหน่อย แค่นี้เลยครับใช่โอเค
นนแล้วก็เวลาเราขึ้นเราทิ้งระยะให้คันข้างหน้ามันขึ้นไปก่อนให้สุดแล้วเราค่อยขึ้นตามนะ
ผมใช้ตัว L นี่ตลอดเส้นทางตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยใช่ปะครับ
ได้ครับแล้วก็ใส่เกียร์ D ไปครับพี่โรจน์ใส่ D ไปมันอาจจะขึ้นไปที่เกียร์สามเกียร์สี่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเป็นกังวลแต่เวลาเราลงเราอาจจะต้อง change ให้เป็นเกียร์ต่ำ
ที่เกียร์ manual เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยฮะอยู่ในตำแหน่ง D ตลอดงั้นเหรอ
ครับถ้าขาขึ้นไม่เป็นไรครับขาขึ้นไม่เป็นไรแต่ถ้าขาลงอาจอาจจะต้องใส่ใส่ไปยุ่งเป็น manual มันนิดหนึ่งก็ได้ครับ
เส้นทางขึ้นเขาสวรรค์นี่เป็นถนนลูกรังดินแดงฝุ่นตลบมากๆเลยนะครับ ซึ่งเส้นทางจากอ่างเก็บน้ำโป่งแห้งไปที่ฐานสองนะครับ จะมีช่วงที่แคบแล้วก็ชันครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ขับได้สนุกไม่โหดมาก แล้ววิวระหว่างทางเนี่ยสวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับ
อันนี้ล็อกล้อหน้าด้วย ใช่
นี่คือล็อกล็อกหน้าคือ
ใช่ป่ะ ลอง lock on ฮะ ให้ล้อหน้าหมุนพร้อมกัน
อ๋อ ก็คือใช้แค่อันนี้ก็พอถูกป่ะ
ใช่
ทิป
ใช่ให้มันเป็นขับสี่ไง
ล็อกล็อกแค่นี้เดียว อ่า
เรียบร้อยนะฮะ
เขาไม่รู้ว่าเขาปรับโหมดอะไรยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาทีเดียวครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะฟังก่อนนะ
reduction off ครับ
ผมคืออันนี้คือ
จบพอแค่นี้นี่คือ four low
พอ follow แต่ถ้าเกิด
ถ้าสองทีมันจะเป็น diff lock ไม่ต้องใช้ diff lock ครับ
ไม่ต้อง
ทางขึ้นจุดชมวิวเขาสวรรค์นี่ผมว่ามันคล้ายๆกับห้วยข้อหมูครับ คือไม่ได้แบบปีนป่ายยากมากเหมือนเขากระโจม อารมณ์ก็ขึ้นไต่ไปเรื่อยๆ เป็นโค้งเป็นโค้งไป แล้วก็ถ้าไม่ได้มาหน้าฝนเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลย นี่แตงไทยใช้เกียร์สามเปิดแอร์ขึ้นมา สบายๆเลย โอ้ด้านขวานี่เราเริ่มขึ้นมาสูงแล้วครับ เริ่มไต่ขึ้นมาบนหน้าผานะครับ ข้างๆนี่เป็นเหวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสูงเหมือนกันแหละก็ไต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้ามาช่วงที่หน้าฝนอาจจะมีปัญหาเรื่องแลนสไลด์เรื่องอะไรหน่อย เป็นยังไงนะครับพี่โรจน์โอเคไหมครับ
โอเคครับพอดีเมื่อกี้ถ่ายท้ายรถของเต้ง แล้วต้องมันหล่นไปโดนที่กุญแจสวิตช์กุญแจทำให้เครื่องมันดับไม่มีอะไร
อ่า โอเคครับ มีแลนสไลด์ลงมาซ้ายมือนะครับ มีแลนสไลด์ลงมาซ้ายมือ อ อ้าวเราถึงแล้วเนี่ยโอ้สวยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้สวย ผมเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่ามันสวย
เอาพม่าไปทางไหนลูก
พม่าพพม่าน่าจะอยู่ตรงตรงขอบถนนเนี่ยพ่อ สันภูเขาที่เรามาเนี่ยพ่อ
เหรอครับ
สันด้านเนี้ยก็คือพม่าหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะไปหาความจริงก่อน
ได้พ่อพ่อพ่อไปถามเขาเลย
ว่าลูก
ถ้าไม่ใช่นะพ่อขับแตงไทยลงไปเลย
ผมผมเชื่อพ่อมากกว่าเชื่อภูริ
เอาไงไปถามหัวหน้ากัน
เออ
พม่าอยู่ตรงไหนครับพี่ ข้างหลังไหนฮะข้างหลังไหน
นี่
ข้างหลังรั้วไง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันชี้มาตรงนี้
พี่พี่แล้วแล้วข้างหลังสันเขานี่เหมือนกันป่ะฝั่งฝั่ง ก็ฝั่งซ้ายไม่ใช่
ยังอีกยังยังจะมั่วอีกเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมายถึงว่าสันภูเขาลูกนี้ทางซ้ายอ่ะเป็นฝั่งพม่าฝั่งนี้คือฝั่งไทยถูกป่ะ
ไม่ใช่บอกว่า เมื่อกี้บอกว่าหลังสันเนี่ยเป็นพม่า
หลังสันนี้เป็นพม่าไหมพี่
ไทย
สันลูกนี้พม่าหรือไทย
ไทยครับไทยครับ
อ้าวเฮียแล้ว
ไทยไทยนี่
สันภูเขาที่เรามาเนี่ยพ่อสันด้านนี้ก็คือพม่าหมดแล้วพพพพม่าหมดแล้ว
ไทยครับไทยครับ
ที่เขาชี้นี่จุดตรงนี้
มึงก็พยายามก็เขาบอกว่าเป็นฝั่งไทย
เออนี่ฝั่งไทยไปถึงนี่ครับ
ฝั่งอันนี้พม่าไงก็หลังหลังสันนี่พม่าไง
แต่เนี่ยพม่า
ยังอีกยังอีก
ยังอีกยังจะไม่จะดื้ออย่างนี้เขาเรียกว่าโง่แล้วอวดฉลาดหรือเปล่าครับอย่างนี้เขาเรียกว่าโง่แล้วอวดฉลาดหรือเปล่าครับโง่แล้วอวดฉลาดหรือเปล่าครับ
ยังจะเอาให้ได้อีก พม่า พม่า
นุ่น
ครับผม
ซื้อรถมาคุ้มไหมวันนี้ขอให้ผมมาถามคุณเนี่ย
ซื้อมาสามปี
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามาเลยแบบนี้จะได้รถมากเลยครับจะได้รถมากเลยครับ ไม่หรอกเอาจริงๆคือไม่ไม่เคยคิดว่ารถมันมาได้ขนาดนี้เพราะไม่เคยใช้เลย
โหมดเหมิดอะไรพวกนี้เหรอ low เกียร์
ไม่เคยใช้เลย
low เกียร์อะไร
เคยใช้เต็มที่ก็คือเวลาฝนตกแล้วใช้
ขับสี่
ขับสี่
อ๋อก็คือคือคือแบบเอาไว้หนีน้ำท่วมอย่างเดียว
ใช่เอาแบบให้ให้มันให้มันไม่ลื่นเวลาเราขับต่างจังหวัดแค่นั้นเองแต่ไอ้แบบโฟโลเนี่ยไม่เคยใช้แล้วคือแบบเฮ้ยมันมาได้มันมาได้เรื่อยๆเลย
อ๋อ แล้วพี่โรจน์ล่ะครับเป็นไงบ้างครับประสบการณ์วันนี้โอ้โห
ยอดสุดยอดมากที่ บุริได้สอนการใช้เกียร์เออ
มันขึ้นมาง่ายเลยพี่โรจน์ง่ายเออ
ขึ้นมา ง่ายมาก ง่ายมากควบคุมง่ายมากและมีอยู่ช่วงนึงที่ผมต้องการถ่ายรถพี่เต้นว่าเป็นรถพอร์ชสามารถขึ้นเขาได้ถ่ายตลอดเป็นช่วงๆ
ควบคุม ครับ
ปรากฏว่าเมื่อกี้เนี่ยพอพอจะกด stop เนี่ยกล้องมันไปหล่นโดนในกุญแจรถทำให้รถดับ
อ๋อ ดับกลางทาง
ทันที เลยต้องสตาร์ทใหม่
ถือว่าคุ้มค่าแล้ววันนี้ได้พาขึ้นมาดูวิวแบบนี้ฮะ
พ่อครับพ่อครับตกลงพม่าอยู่ตรงไหนครับพ่อ
พม่าเออนู่นน่ะแถวนู้น
แถวนู้นเหรอครับ อยู่ข้ามเขานั่นหรือเปล่าครับพ่ออ๋อ
นั่นนั่นนั่นไปทางนั้นน่ะ ข้ามไปนั่นก็ไปฉี่ฝั่งพม่าได้
เอาไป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 พม่ากันให้หมดเลย
คุณพ่อได้รู้จริงเลยนะครับ
ก้าวก้าวเพียงแค่ก้าวไปถึงพม่าแล้ว
เนี่ยก้าวเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ยโธ่
โอ้ลูกเขยคุณพ่อนี่มันเชื่ออะไรได้มั้งครับเนี่ย
อ่ะ
ผมบอกแล้วเวลามันมั่วเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้เรามีเราเราพิสูจน์ทราบเลย
ว่า
ถามเราต้องถามเจ้าหน้าที่
เออ
แล้วพ่อรู้ได้ไงว่าทหารไม่มั่ว
เรา เฮ้ยเขาคงเขาคงไม่มั่วลูก
เขาเอา Google Map ให้ผมดูเลย
ก็นี่
ว่า
นี่ตรงนี้เขตแดนไทยนี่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 
โอ้โหนี่
อ่าก็ผมก็บอกตรงนี้ไงเนินนี้ไงสันด้านนี้ก็คือพม่าหมดแล้วพพพม่าหมดแล้ว
ไม่ใช่
ไทยครับไทยครับลูกผมเนี่ยชี้แบบนี้คุณดูดีๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็ไป
เออ เนี่ยเนินเนี่ย เออ
นี่ระยะเกือบสามร้อยหกสิบ
เนี่ย ดูดูนิ้ว
พี่
องศา
ก้อยดิ
ขออย่าไป พี่ก็รู้อยู่
ผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะคิดถึงลูกแล้วขึ้นมาพิสูจน์แบบแบบขึ้นขึ้นมาแบบฟินๆกับวิวนี่ก็จบแล้วแล้วเจอกัน
ใช่
อี พี หน้าครับ อี พี นี้สนุกมากขอบคุณพี่โรจน์นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณพี่เต้นนะครับพี่เก่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณแว่นสวยๆจากซันสกีด้วยนะครับผมเข้าไปซื้อได้ที่
อ๋อ
แอท เมนทาแกรมไทยแลนด์ครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเต็นท์จากเอเวอเรสต์ด้วยเต็นท์ติดหลังคานะครับนอนสบายมากๆเลยและที่สำคัญนะฮะคราวหน้าต้องมากันใหม่นะครับเพราะมากันแบบเนี้ยแก่ๆหนุ่มๆวัยรุ่นอย่างเงี้ยรวมกันมันกว่าครับ